ครับ สวัสดีนะครับผม นี่พ่อกานต์ชัย
เพราะว่าทางเราอยู่
กำลังสัมภาษณ์คุณย่านะครับผมเนาะ
มันมีที่มาที่ไปเนาะ
สัมภาษณ์เรื่องหยังแหน่ สามารถเข้าไปฟัง
บัดนี้
ช่องพ่อกานต์ชัยได้เลยพี่น้อง
นับตั้งแต่พู้นฮอดพี้ 20
ตอนนี้หลาน้อยเฮากับพักนะครับผมเนาะ พัก
แล่นนำผู้บ่าวตอนนั้น
นี่เจ้าเอาออก
แม่นหยังล่ะ
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลก
นี่ขอแก่เด้อ ขอแก่ว่าแล่นเด้อ บ่ได้แล่นเด้อ
บ่ได้แล่นครับ ขี่รถ
โอ้ยเนาะ ฟ้ามาขายหนัง
เดี๋ยว ขี่รถหรือว่าลัดธง
ว่าจะแล่นน่ะ ลัดธง
เออ บ่เป็นหยังครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถือว่าเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นอุทาหรณ์ แม่น บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย โอ้ยเนาะ
บัดนี้เอา เรื่องนั้น ความมีแฮงเฮาผ่านไป ความมีแฮงเฮาผ่านไป บัดนี้ไปเฮ็ดเพลง เฮ็ด มันต้องเฮ็ดเป็นอัลบั้มได้ แต่กี้มันบ่ได้เฮ็ดเป็นซิงเกิลหนึ่งสองซิงเกิลได้ 10
หลาเฮาพักเหนื่อยเนาะพี่น้อง
เฮ็ดออกมาเพลง
พักเหนื่อยอยู่
โอ้ ลองสักท่อนเลยบ่ แม่นบ่ ในยูทูบบ่มีแล้วสมุนเนาะ แล้วเอาจังซี่ ชื่อในออกเทปชื่อหยัง นี่
สิได้ไปค้นหา สิได้ไปค้นหา
นฤมล พรหมมา สาวสวยจากเมืองท่านุมาน แสดงว่าเราผู้งามเกิดได้แต่กี่หุ่นเราดีเนาะ หุ่นดีหน้าตาสวย
นฤมล พรหมมา นฤมล พรหมมา
เอาอัน
นะครับ นฤมล พรหมมา พี่น้อง ลองไปหาค้นหาเบิ่ง
ลอง บอก เออ ลองให้ฟังในจักท่อน ลำดวนตำใจเนี่ย เอาครับ แต่ว่าอันห้อยหัวห้อยหยังคือถ้าไปถ้าคิดใจคิดหยังกันเนี่ย อันนี้นะ ขอโทษครับดิ คนเบิ่งหลายขอโทษครับดิ เอาจังซี่ เอาเพลงหยังก็ได้ร้องให้ฟังในท่อนหนึ่ง เออ เออ บ่
โอ้ย คนเป็นมัก เขาเจ้าว่าขึ้นจบเร็วแท้ซั่น คือบ่ร้องยาวๆแน่ซั่น
เอาไทย เอาไทย
แม่นครับ
โอ้ย น้อ บ่าวไทยเอ้ย ชายเอ้ย ยินเสียงลำปนเสียงไห้ สาวผู้ไทยงามใจซื่อ จ้า เจ้าเอ้ย โอ้น้อ บ่าวผู้ลาวคนนี้ ความเว้าคือ อิหยังล่ะบัดนี้
เอาไป
เอาใหม่ โอ้น้อบ่าวผู้ลาวคนลือ อันว่าความเว้าอ้าย บ่ได้อาจารย์เพลงเด่นแหละ
เอาเพลงใหม่
มีแต่อันเก่าๆ โอ้ยน้อ ละบ่าวผู้ไทยเอ๋ย ชายเอ๋ย พี่ได้ยินบ่เสียงน้อง น้องน้ำตาเอ่ยมาใส่ สาวผู้ไทยให้สะอื้น มายืนเอิ้นใส่พี่ชาย อ้ายเอ๋ย อ้ายเอ๋ย ชายเอ๋ย เห็นว่าสาวผู้ไทยน้อง อยู่บ้านป่านั่งหาดอน หากินหนูนั่งกินแลง หมูกะแต่ดอกเป็นผม สั่งมาตัวให้นางลม ผมน้ำแล้วที่ส่ง ความสัญญากันเรียบร้อย สั่งมาห่างดอกห่างกันใจเอ้ย ไอ้เอ้ย
ป๊าด สวดสวดพี่น้อง
ประมาณนี้จ้ะ
สุดยอด สุดยอด นฤมล พรหมมา
20 กว่าปี
แฟนเพลงรุ่นลายข้ามอาจสิรู้จักอยู่เนาะ
แม่บ้านเขา
ป๊าด ช่วงนั้นพุ้นเนาะ ช่วงนี้อันคุณย่าเฮ็ดหยังอยู่ช่วงนี้
ก็คือเป็นอะไร เป็นอะไรกิจการบริษัทเกี่ยวกับ
เป็นหยัง
คือที่บอกประกัน
บอกว่าจะเฮ็ดอีหลี
ตั้งใจเฮ็ดหยังน้อยเนาะ
ข้อยมีเงินแล้ว
โอ้ย ขอบคุณมากนะ น้องเป็นพยาน
บ่ อุ้งอิงสิจ่ายให้แหนะ
โอ้ย เออ ก็เลย
บาดนี้คุณย่า เออ แต่คุณย่า คุณย่าชื่อหยังบัดนี้ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน่ะ ชื่ออัน บอกว่าผมชื่ออยากเพลง
ย่าเพ็งเนาะ
ย่าเพ็ง
ย่าเพ็ง
ลูกสาวเพลง ลูกสาว
เพลง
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 เพลง แต่จริงๆก็ชื่อภาคค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดทำงานด้านนี้อยู่
ก็มาหาลูกหาหลานเรื่อยๆ
เอาบาดนี้ผู้ใดอยากเฮ็ดประกันชีวิต หรือว่าอยากเฮ็ดประกัน อยากเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น ซึ่งติดต่อได้สะดวกสบาย ติดต่อได้ทางไหนคุณย่า มีเฟซ มีไลน์ มีเบอร์บ่
ติดต่อผ่านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ แฟนคลับ
โอ้ย อุ๋งอิ๋งบ่อ่านโทรศัพท์จักเทื่อ
แสดงว่าบ่ได้ติดสนะ
บ่ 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 จะไปติดต่อ
ฝากความหวังไว้บ่ได้แม่นบ่
คนกำลังสิตาย ตายแล้ว บ่อ่านโทรศัพท์จักเทื่อ
บ่
เผา เผาแล้วแล้ว
มีบ่ครับ มีค่ะ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากสนอกสนใจอยากเฮ็ดประกันชีวิต อยากเฮ็ดนู่นนี่นั่น ครับผม เอามาโชว์นิดนึงเพื่อเพิ่นอยากขึ้นมาว่าอยากถามรายละเอียดว่าประกันอายุเท่านี้ต้องประกันเท่าใดนู่นนี่
สิขายข่อยง่ายแต่ขายประกันบ่ได้ง่ายปานนี้
ฮะ
เอ้า
สิขาย
มันขึ้นอยู่กับใจ
บ่
ขึ้นอยู่กับคนรู้จัก ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่รู้จัก แม่นว่าสิเว้ามาร้อยแปดพันอย่าง เฮาก็บ่ซื้อได้ คันคนรู้จักกันก็เว้ามาน้อยเดียวก็ซื้อ
แม่นครับ
บ่
เอา มันก็คือว่าเราสนิทชิดเชื้อกันหรือเปล่า คนรู้จักกันเฮ็ดอิหยังก็ง่าย ถ้าบ่รู้จักกันแล้วโลด นี่ครับ ภาษาอังกฤษหาแดกดากนะบอก ผู้ใดอยากเฮ็ดประกันชีวิต ประกันรถ ประกัน
เข้าเบิ่งช่องพ่อกานต์ชัยได้เด้อพี่น้องเด้อ
ประกันชีวิต
รายละเอียดต่างๆ นะครับ
ชื่อเล่นพัดนะคะ เป็นคนสวยระดับหนึ่ง นิสัยดี น่ารัก น่าคบหา หาแดกดาก
เอ้า มีแฮงได้บอกแต่ก็สุดท้ายนี่เนาะ มีแฮงแค่เดียว
จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงลูกสาว
ลูกสาวก็ฮักแพงแต่ใดมาแล้วล่ะ
เพราะว่านางบ่ทัน
ชื่นชมเพิ่นอยู่ที่ห่างหาย เพราะว่าหยัง เอฟซีหอมล้อมความฮักความแพงเพิ่นมีให้ตลอดเนาะพ่อการ
แม่น
เฮาก็ชื่นชมยินดี
เฮาก็เบิ่งห่างๆ เนาะ
จ้ะ เพิ่นก็มื้อนั้นแม่น้อยเพิ่นว่ามาให้หลานแม่ว่าซั่น ร้องเพลงลำอยากให้หลานได้แม่ว่าซั่น
เพราะว่าเว้าก็ว่าเนาะ นางร้องได้ แต่ว่านางลำบ่ทันได้ แต่ว่าคุณย่านี่เป๊ะเลย
ย่าว่าสิอันสอนตั้งแต่เพิ่นอันก่อนสิไปหาอาจารย์อันผู้หลานเพิ่นว่า บัดนี้ย่าบ่มีวงให้ขึ้น ย่าเลยว่าอันย่าสิสอนให้ลูกบ่มีเงินก็บ่ต้องไปดอก ไปย่าสิสอนให้ ว่าซั่น เจ้าลำหยังน่ะได้เบิดซุลำนั่นล่ะ บ่อันคักแฮงก็พอได้อยู่ว่าซั่น ก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นก็เอิ้นมาก็มาถามหาเพิ่น ลูกหลานเขาอันเอิ้นก็มา
โอ้ย ก็มาตัวเนาะ
ฟ้าวตัวเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ลูกหลานเอิ้น คล้ายๆ กับผู้อื่นเอิ้นว่า
ชื่นชมยินดีนำ
อยากให้ต่อยอดเนาะ หรือว่าต่อยอด ต่อยอดความเจริญ ความรุ่งเรืองต่อไป พวกเฮาก็เบิ่งความสำเร็จตามเฮาครับ
นะ เห็นบ่ มื้อนี้เห็นบ่หาวเลย
มื้อนี้สอบเป็นจั่งใดแหน่ ได้จักเปอร์เซ็นต์
ได้ก็ได้ประกัน
95 95
มันบ่เงินนี่บ่
แต่กี้สอบแรกๆ ได้ 50 60 เลย สอบไปสอบมา สอบไปสอบมา 95
มื้อนี้ของขึ้นนี่มื้อนี้
นางเก่งเด้
นางเก่ง คราวเดียว
หัวไว
แม่น จื่อได้คราวเดียว
แม่น
เสียแต่คิดอันสิจำ
คำเป็น คำบางคำมันบ่ทันเป็นหมอลำ
มันยังสละสลวย
วันแรก
ค่อยๆ ปรับไป
บ่เป็นหยังดอก คุณย่าอยู่นำ เป๊ะ เป๊ะ
เป๊ะมันได้ 99.99
เอ้า ขอบคุณคุณย่าครับผม อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ นี่แหละครับ ที่มาที่ไปของคุณย่านะครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้องทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
แล้วเย็นนี้พญาก็ได้มาอยู่ยังไง
ไปด้วย
อะไร อีกแล้ว
โอ้ย อย่าง